ท้องถิ่นสามารถที่จะวางฎีกาขอเบิกเงินค่าจ้างเหมาบริการ ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นะครับ สามารถ ยื่นวางฎีกาขอเบิกเงินได้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ย ตาม ที่กระทรวงมหาดไทยนะครับเขาได้มีหนังสือด่วนที่สุดว9636 ลงวันที่ 10 กันยายน 2567 เนี่ยเขาได้วางหลักเกณฑ์แนวทางปฏิบัติในเรื่องนี้เอาไว้นะครับ เป็นเรื่องของหนังสือฉบับนี้เป็นเรื่องหลักเกณฑ์การจ้างเหมาบริการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในข้อ 3.12 เนี่ยบอกว่าการขอเบิกเงินค่าจ้างเหมาบริการสำหรับเดือนกันยายนนะครับเป็นเดือนที่สิ้นปีงบประมาณนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถวางฎีกาเบิกเงิน ในระบบนะครับ วางฎีกาเบิกเงินในระบบได้ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนเป็นต้นไป วางฎีกาในระบบได้ตั้งแต่ 25 กันยายนเป็นต้นไปนะครับ โดยระบุว่าจะตรวจรับงานจ้างในวันสุดท้ายของการปฏิบัติงานตามสัญญา หรือข้อตกลงเป็นหนังสือ เมื่อได้ดำเนินการตรวจรับงานจ้างถูกต้องครบถ้วนตามสัญญา หรือข้อตกลงเป็นหนังสือเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้ท้องถิ่นจ่ายเงินให้แก่ผู้รับจ้าง หรือผู้มีสิทธิ์รับเงิน หรือกันเงินไว้เบิกจ่ายในปีงบประมาณถัดไปก็ได้นะครับ โดยถือปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินของท้องถิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติเราก็จะวาง ฎีกาเบิกจ่ายกันสิ้นเดือน ตรวจรับกันสิ้นเดือนแล้วก็ตรวจรับงานนะครับก็เบิกจ่ายเงิน ทีนี้เนื่องจากว่าในเดือนกันยายนเนี่ยเป็น เดือนที่สิ้นปีงบประมาณของทางราชการนะครับ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยแจ้งแนวทางปฏิบัติว่าสามารถวางฎีกาในระบบ ที่จะเบิกจ่ายเงินได้ตั้งแต่ 25 กันยายนเป็นต้นไปนั่นเองนะครับ